คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลสวัสดีปีใหม่ปีนี้กับครีโอพัตตาเครดิตมาที่ 5,001 ครับซื้อ future free spin มาเลยที่ 3,100 บาทที่ bet 50 นะครับมาต้อนรับปีใหม่กันไปสวยๆกับเกมนี้ครีโอพัตตากับ Diamond69 นะ เว็บนี้เว็บที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับนะใส่ gamble กันไปสัก2ครั้งก่อนนะ รอดูวิแววและท่าทางก่อนว่าโอเคตกเขียวอย่างนี้ไปต่อได้นะฮะ ไปกันต่ออีกสักหนึ่ง gamble เป็นอย่างไรครีโอไม่ดำนะจ๊ะโอเคเขียว บวกแค่3ก็คงพอแล้วล่ะนะครับเอาสตาร์ทกันไปเลยนะ กลัวไปที่4แล้วมันจะไปอยู่ที่หลุมดำนะอดเด้งนี้นะต้อนรับปีใหม่ได้ไม่สวยนะโอเคกับเว็บนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ Diamond69 นะยิ่งปีใหม่นี้ก็มีโปรโมชั่นมาให้กับสมาชิกนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไปเลือกดูกันได้เลยนะครับนะ มาต่อกับของเราครับคีโอพัตตาเกมนี้เกมดีเกมดังจากค่าย PG นั่นเอง มาเคเข้ามาคูณ10ตรงนี้ต่อกันไปครับตัวคูณเพิ่มทีละ3เท่านั้นนะไม่ไปสุดที่4หลัก3ก็โอเคแล้วล่ะ4กลัวจะแห้วไงนะแต่ขนาดนี้บวกมา3ยังมาได้แค่900เองนะซื้อไปทั้ง 3,100 เหลืออีก4 free spin สุดท้าย10มา ไว้ต่อกันไหมโอเคมาต่อคูณ22มาอีก1ตัวคูณเพิ่มมาเรื่อยๆตัวคูณขอเพิ่มมาเรื่อยๆ10ยังเข้ามาต่อเนื่อง y มาโอเคครับ10มาอีก2ตัวเพิ่มเป็น3 y 2 10 1เพิ่มมาอีก3 y มาอีกเพิ่มมาอีก1คูณ40แล้ว10เพิ่มมาอีกโอ้สวยฮะสวย คูณ43กันไปครับ ดอกนี้ จัดไปเบาๆ 4,300 บาทได้ทุนคืนมาแล้วจาก 3,100 ที่ซื้อไปนะโอเคต่อไปคือกำไรเน็ตที่เหลือเข้ามาโอ้โหตัวแพงเข้ามาครับดวงตากับ9ดวงตาเข้ามาตัวแพงฮะคูณ49แล้วด้วยโอ้โหดวงตายังเข้ามาต่อเนื่องครับ9ก็ยังเข้ากันมาต่อดวงตามาต่อดวงตา11ดวง เพิ่มตัวคูณไปก็ยังดีนะ scatter โอ้โหเสียดายโอ้ถ้าดวงตาเข้าแทน scatter เมื่อกี้มันจะสวยมากเลยนะ แต่นี่ก็โอเคแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นตัวแพงไง มาดูกันคูณ58จะขึ้นไปที่เท่าไหร ใส่ไปที่ super mega win 12,180 บาทโอเค กับอีก2 free spin มาดูอะไรจะเข้าไหมต่อไหม สุดท้ายมา โอ้ตาเข้าตาเข้ามา ดวงตาเข้ามาครับก้าวเข้ามาด้วยครับดวงตาเข้ามาครับ ดวงตาเข้ามาคูณ64โอ้โห ตัวแพงตาเข้าดีแล้วกันนะต้อนรับปีใหม่กันเลยโอ้คลีโอพัตราเกมนี้ไม่ผิดหวังจริงๆจากค่ายเกมนี้เลยนะ Diamond 69 8,640 บาทโอ้โห ซื้อไป 3,100 จบไปที่ 26,000 กับอีก20 บาทโอเคนะครับจากเครดิตเริ่มต้นที่เรามี 5,000 กว่าบาทตอนนี้ขึ้นไป 27,400 กว่าบาทแล้วนะครับก็โหต้อนรับปีใหม่กันได้สวยหรูคู่ครัวคุณกันเลยทีเดียวกับคลีโอพัตราเกมนี้จากค่าย PG จากเว็บนี้เลยครับ Diamond 69 เว็บนี้ใครๆก็รู้จักโอเคนะครับวันนี้ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับได้แล้วเลิกคือคุณสมบัติของนักสล็อตที่ดีนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก Diamond 69 ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนแล้วกันนะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ